สมเด็จโตนะครับ ละวัตถุมงคลก็จะอยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวมาดูราคากันเลย นี่เป็นพระพุทธไสยาสน์นะครับ ขนาด 15 นิ้วนะครับ 15 นิ้ว ราคาใน 15,000 นะครับ 5 นิ้วนี่ 3,000 9 นิ้ว 11,000 นะครับ 3 นิ้วนี่ 1,100 นะครับ นี่ 2,000 นะครับตรงนี้ อันนี้น่าจะ ผมก็นึกไม่ออกนะครับ เป็นชุบ น่าจะเป็นชุบไมคอนหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ขัดเงานะครับ แต่ด้านนี้ขัดเงานะครับ ขัดเงาใน 5 นิ้ว 4,000 นะครับ 15 นิ้ว 20,000 นะครับ ก็มี 9 นิ้วนี่ 13,000 นะครับ อันนี้ขัดเงา สวยครับ สวยสวยมากเลย อันนี้เป็นพระกิ่งเจ้า สัวเนื้อทองแดงนะครับ เลื่อมไมคอนนะครับ องค์ละ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท อันนี้เป็นเจ้าสัวเนื้อทองแดง เจ้าสัว 88 นะครับ สมเด็จมหาธีรจารย์นะครับ องค์ละ 500 บาทนะครับ เป็นเนื้อทองแดง อันนี้เป็นน่าจะเป็น ทองเหลืองนะครับ ทองเหลือง 500 บาท ก็มี พระกิ่งเจ้าสัว เป็นชุดนะครับ อันนี้ชุดละ 3,000 บาท ชุดกรรมการ ชุดมากรรมการ3,000นะครับ อันนี้ 2,000 บาทนะครับ เนื้อเงินนี่ 5,000 นะครับ ข้างในนะครับ เนื้อเงิน 5,000 อันนี้เป็นเหรียญมหาป่าพระพุทธไสยาสน์เนื้อทองแดงนะครับ เลื่อมไมคอนนะครับ 500 บาทนะครับ อันนี้ เนื้อทองเหลืองนะครับทองเหลืองไม่ใส่กรอบนะครับ 101นะครับ นี่ทองเหลืองนะครับ500 บาท เนื้อเงิน 2,000 นะครับ ทองแดงทองเหลือง101นะครับเนื้อเงิน 2,000 บาท อันนี้เป็นชุด กรรมการนะครับ 1,000 บาทนะครับ ก็มีใน มีแบบเป็นกรอบนะครับ นี่ก็มีสร้อยนะครับ150 บาท นี่ในพระราหูนะครับ เป็น นี่เหรียญรอบโลกนะครับ เนื้อซาตินนะครับ 2,000 บาทนะครับ เนื้อเงิน 5,000 นะครับเนื้อเงิน ทองเหลือง500นะครับ ทองแดงซาติน500นะครับ นี่เป็น พระพุทธเทวปฏิมากรนะครับทองเหลืองเกรดเอนะครับ 50,000 บาทนะครับ ปี 2563 ขนาด 9 นิ้วนะครับ นี้ก็เป็น พระพุทธไสยาสน์นะครับ มีพระกิ่ง แต่ตู้นี้ไม่มีราคาบอกอ๋อมีอยู่นะครับ พระชุด3องค์700 บาท พระโลกนาถ300พระนาคปกจัมโบ้1,000อ๋อนี่ครับนาคปกจัมโบ้ นี่ก็น่าจะ101นะครับเนี่ยเป็นเนื้อผงปี63นะครับ อันนี้ใส่กรอบให้แล้วเนี่ย นี่ใส่กรอบให้แล้ว องค์ละหนึ่ง อันนี้เป็น พระโลกนาถเลื่อมทองไมคอนนะครับ 1,000 บาท พระพุทธไสยาสน์นะครับเลื่อมทองไมคอน 1,100องค์ละ 1,000 บาทหมดเลยนะครับแต่ว่ามีองค์เล็กใน900 บาทนะครับ สวยมากครับ พี่นี่รูปสมัยไหนครับเนี่ย รูปสมัยไหนครับ รูปรอสี่ เป็นรูปสมัยรอสี่นะครับ งานนี้ก็เขามาขอพรนะครับ มีทั้งท้าวเวส พระนอน ถนนก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ เยอะมากนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ